เช่น JAS39C Plus JAS39 D Plus 2 ที่นั่งนะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ F16 Block 50 Plus ในฝั่งของอเมริกา คือไอ้คำว่า Plus นะครับมันก็จะมีออปชั่นเสริม อย่างเช่น มันจะมีการเสริม สันหลังนะฮะที่มันยาวออกไปเนี่ย สันหลังตรงนี้ก็จะมีพวกระบบ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างมากมาย หรือจะมีการเสริมถังเชื้อเพลิง ขนานลำตัวที่เราเรียกว่าถัง CFT เนี่ยนะครับ Conformal Fuel Tank ที่บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมรูปร่าง F16 ลำเนี้ย มันแตกต่างจากรุ่นที่กองทัพอากาศไทยมี ก็เพราะว่ามันเป็นรุ่นเสริมไหมฮะ เช่นเดียวกันครับว่าซาบเนี่ยอาจจะมีการนำเสนอรูปแบบ ของ Gripen CD Plus เป็นออปชันที่ดูแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะเข้าถึงได้ในเรื่องของราคา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสาร วงการทหาร นำมาเสนอกันเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นข่าวที่ต่อจากข่าวแรกครับ ในกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นเคยได้มีการยื่นเสนอตัวเลือกหนึ่งก็คือการเสนอเครื่องบิน F16 บล็อก 50 ไม่ได้เป็นบล็อก 70 ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องบินตัวเก่ามือ 2 แต่จะมีการอัปเกรดเรดาร์ให้กลายเป็นบล็อก 70 ก็เรียกได้ว่ามันก็มีความทันสมัยพอๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็เป็นข้อเสนอที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับต้องการให้ฟิลิปปินส์ประหยัดงบประมาณ ในด้านกลาโหม ในแง่ของการจัดซื้อ หรือแม้แต่การซ่อมบำรุงรักษานะครับ มันก็จะทำให้ฝูงบิน F16 บล็อก 50 ใช้ระบบ Avionics บล็อก 70 ก็จะเกิดความทันสมัยในปัจจุบันจนถึงอนาคตครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ยังไม่จบเช่นเดียวกันนะครับ คือคู่แข่งอย่างซาบเนี่ยนะครับ อดีตที่ผ่านมา ก็เรียกว่าปล่อยมุกทุกเม็ดนะฮะ คืออเมริกาเนี่ยมีมุกเสนอขายอะไรซาบนี่ก็ ไม่ยอมเหมือนกันซาบเนี่ยเขาก็บอกว่ามีข้อเสนอที่ ต้องการจะทำให้กองทัพอากาศฟิลิปปินส์เนี่ย สร้างแรงจูงใจได้ ทีนี้แรงจูงใจของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีครับ เพราะว่าในช่วงปีนี้ครับมันได้มีการมาลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ที่เกี่ยวข้องกับการมุ่งเน้นให้กองทัพอากาศฟิลิปปินส์นั้นสามารถที่จะทำการเข้าถึงเครื่องบินรบค่ายสวีเดนได้ครับซาบเนี่ยก็เลยต้องมีการหามุมมอง ต่างๆ แล้วก็ตัวเลือกต่างๆให้แก่ฟิลิปปินส์ ถึงแม้ว่า Gripen EF ก็เรียกได้ว่าราคาของมันนั้นก็ไม่ได้มีความแตกต่างจาก F16 บล็อก 70 เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินตัวใหม่ เทคโนโลยีใหม่หมด ซาบเองเนี่ยก็ได้มีการยื่นเสนอว่าหากไม่สามารถที่จะมาจับจองตัว EF ได้ เขาก็จะมีการนำเสนอมือหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น CD เหมือนกับตัวฝั่งไทย แต่ว่ามันแตกต่างจากฝั่งอเมริกาก็คือว่า F16 ที่อเมริกาเสนอให้นั้นเป็นบล็อก 50 มือ 2 แต่ว่าในขณะที่ฝั่งที่ยื่นเสนอให้แก่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเป็น Gripen CD เป็นตัวเก่าแต่ว่าเป็นมือหนึ่ง เป็นมือหนึ่งแต่จะมีการอัปเกรดทั้งหมด เช่น อัปเกรดซอฟต์แวร์ MS2020 เมื่อทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้แล้วครับ ก็จะทำให้ Gripen CD มือหนึ่งของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถรองรับอาวุธที่มีความทันสมัย นั่นก็คือ missile อากาศสู่อากาศครับ MBDA Meteor ได้ ก็จะมีระยะยิง 180 กิโลเมตร แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ยังรวมถึงติดตั้งพวกขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรุ่นที่มันมีความทันสมัย แต่ว่าข้อเสนอตรงนี้นะครับก็ยังไม่เป็นทางการ มันเป็นเพียงแต่กระแสข่าวที่หลุดมาจากวงใน คือบางทีเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเวอร์ชั่นที่สวีเดนนั้นมีการเสนอให้แก่ฟิลิปปินส์นั่นนะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชัน plus เช่น JAS 39C Plus JAS 39D Plus 2 ที่นั่งนะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับ F16 Block 50 Plus ในฝั่งของอเมริกา คือไอ้คำว่า plus นะครับมันก็จะมีออปชันเสริม อย่างเช่น มันจะมีการเสริมสันหลังนะฮะที่มันยาวออกไปเนี่ย สันหลังตรงนี้ก็จะมีพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างมากมาย หรือจะมีการเสริมถังเชื้อเพลิง ขนานลำตัวที่เราเรียกว่าถัง CFT เนี่ยนะครับ Conformal Fuel Tank ที่บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมรูปร่าง F16 ลำเนี้ยมันแตกต่างจากรุ่นที่กองทัพอากาศไทยมี ก็เพราะว่ามันเป็นรุ่นเสริมไหมฮะ เช่นเดียวกันครับว่าซาบเนี่ยอาจจะมีการนำเสนอรูปแบบของ Gripen CD Plus เป็นออปชันที่ดูแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะเข้าถึงได้ในเรื่องของราคา หากว่าฟิลิปปินส์ซื้อมันไปเนี่ยนะครับ มันมีข้อได้เปรียบครับในแง่ของเครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเขาบอกว่ามันจะเข้ากันได้กับตัว FA50 ที่ฟิลิปปินส์ก็มี เพราะว่าฟิลิปปินส์นั้นได้มีการจัดซื้อเครื่องบิน FA50 มาจากเกาหลีใต้ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็มีการพัฒนาจากบริษัทชั้นนำของอเมริกา แล้วเครื่องยนต์ใน Gripen ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนามาจากอเมริกานะครับ นี่เป็นแหล่งข่าวนะที่เขามีการออกมานำเสนอ และนอกจากนี้ยังไม่พอนะฮะ ฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะได้รับมอบเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าครับ ก็คือ SAAB 340 ก็มีกระแสข่าวว่ามันมีเครื่องบินรุ่นนี้ประมาณ 4 ลำนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้สวีเดนเนี่ยก็เคยมีการออกข่าวว่าอาจจะมีการยกให้แก่ยูเครน 2 ลำ ทีนี้มันก็เหลืออีก 2 ลำ ก็น่าจะมีการมาร่วมแพ็กเกจการขายพร้อมกับฝูงบินตรงนี้ก็ได้ คือซื้อเครื่องบินค่ายสวีเดนเนี่ยนะครับมันมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเครื่องบินเนี่ยนะฮะมันมีขนาดเล็กแล้วก็การติดตั้งเรดาร์เนี่ยการมองเห็นนั้นอาจจะไม่ได้ไกล ถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับ F-16 ตัวต่อตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องบินรบค่ายสวีเดนเนี่ยนะครับมันจะต้องมีตัวพึ่งพาก็คือเครื่องบินแจ้งเตือนภัยอากาศล่วงหน้า มันจะทำให้ฝูงบินกริพเพนนั้นสามารถทำงานได้ดีแล้วก็รับรู้สถานการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็น option เสริมนะครับที่สวีเดนเนี่ย มีการนำเสนอให้แก่กองทัพอากาศฟิลิปปินส์หรือแม้แต่รัฐบาลฟิลิปปินส์ให้ทำการคัดเลือกครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเหมือนกับฝั่งไทยนี่แหละก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าปัจจัยทางด้านของการเมืองฟิลิปปินส์หนักกว่าไทยครับเพราะว่าฟิลิปปินส์ต้องพึ่งพาสหรัฐ แต่ว่าในขณะที่ไทยไม่ได้มีการเข้าไปพึ่งพาบทบาทของสหรัฐ คือไทยเนี่ยวางตัวเป็นกลางครับคบทั้งรัสเซียจีนคบทั้งสหรัฐและตะวันตกครับ